นะครับวันนี้สมุนไพรชีวาของเราก็ได้รับเชิญมาออกบูธให้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรในการลดเบาหวานและคุมน้ำตาลนะครับแล้วก็วันนี้มีมาเจาะเลือดตรวจน้ำตาลนะครับเพื่อวัดผลก่อนและทานสมุนไพรชีวาครับเจาะเลือดคุณพี่ดูนะครับว่าค่าน้ำตาลเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เนาะค่าปกติของคนเราเนี่ยจะอยู่ไม่เกิน 80 ถึง 100 เดี๋ยวเราลองเจาะเลือดคุณพี่ก่อนที่จะทานสมุนไพรชีวาดูนะครับว่าผลเลือดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ อ๋อโหค่อนข้างสูงนะครับอยู่ที่215นะครับถือว่า สูงมากเลยนะครับเดี๋ยวเราลองทานตัวสมุนไพรชีวาดูนะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็นตัวชาชงนะครับแล้วก็ตัวแคปซูลและอีก1ชั่วโมงเนี่ยลองมาดูว่าจากน้ำตาล215เนี่ยจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ เมื่อกี้เนี่ยคุณพี่อยู่ที่215นะครับก็ถือว่าสูงมากๆนะครับเรา1ชั่วโมงผ่านไปหลังทานสมุนไพรแคปซูลแล้วก็ชาชีวาเราลองมาตรวจอีกทีหนึ่งนะครับที่เหลือ101นะครับก็คือ ถือว่า กลับมาสู่ระดับปกติเลยนะครับหลังทานสมุนไพรชีวานะครับทั้งแคปซูลแล้วก็ชาเหลือ100เลย